นิทานอีสปเรื่องกบกับวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบึงน้ำท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้มีวัวตัวหนึ่งลงมากินหญ้าและน้ำที่ริมบึงเพื่อดับกระหาย แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่และความไม่ระวังของเจ้าวัวนั้น ในขณะที่มันกำลังลงไปกินน้ำที่บึงทำให้มันเผลอเหยียบลูกกบตัวหนึ่งจมลงไปในโคลน กลุ่มลูกกบที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างตกใจกันมาก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงรีบพากันกระโดดกลับไปหาแม่กบของพวกมันทันที แม่กบเห็นสีหน้าที่ตื่นตระหนกของลูกๆ และสังเกตเห็นได้ว่ามีลูกกบหายไปหนึ่งตัว แม่กบจึงได้เอ่ยถามลูกกบของตนว่า ลูกๆจ๋า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมดูตื่นตระหนกตกใจกันจัง ลูกกบพูดว่า แม่จ๋า วันนี้ได้มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ หน้าตารูปร่างใหญ่ ดูน่ากลัวมาก มันมาที่บึงของเรา แล้วมันได้เหยียบน้องชายคนเล็กของเรา จนจมลงไปในโคลนเลยจ้ะแม่ แม่กบทำหน้าเศร้าสลดพร้อมพูดขึ้นว่า โธ่ช่างน่าหดหู่เหลือเกินลูกแม่ แม่กบพูดพร้อมร้องไห้อยู่สักพัก ก่อนจะได้เอ่ยถามลูกของตนไปว่า แล้วสัตว์ประหลาดที่ลูกว่า มันจะตัวใหญ่แค่ไหนกันเชียว ลูกกบตอบไปว่า มันตัวใหญ่มากเลยจ้ะแม่จ๋า ตัวมันใหญ่เท่านี้เลยไหมลูก แม่กบพูดพร้อมพองตัวใหญ่ขึ้น ลูกกบตอบทันทีว่า ไม่จ้ะแม่จ๋า ตัวมันใหญ่กว่านี้อีกจ้ะ ลูกกบพูดพร้อมส่ายหน้า แม่กบจึงได้พองตัวให้ใหญ่กว่าเดิมอีก แล้วถามลูกอีกครั้งว่า ตัวมันใหญ่เท่านี้เลยไหมลูก มันคงไม่มีทาง ที่จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วแน่ๆ ลูกกบตอบอีกว่า ไม่จ้ะแม่จ๋า มันมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่านี้มากๆเลยจ้ะแม่ แม่กบได้ยินดังนั้น จึงได้พองตัวให้ใหญ่ขึ้นอีก ใหญ่ขึ้นอีก ใหญ่ขึ้นอีก จนกระทั่งท้องของแม่กบได้ระเบิดออกในทันที และตายในที่สุด ท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมของลูกกบทั้งหมด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพยายามคือสิ่งที่ดี แต่หากเราพยายามจนเกินตัวมากไป ความพยายามนั้นอาจหวนกลับมาทำร้ายตัวของเราเองได้